สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระศรีศาสดานะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับมหาจักรพรรดิ นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะแก่เงินนะครับพระศรีศาสดาท่านก็เป็นพุทธรูปในสมัยเดียวกับพระชินราชนะครับ เคยก็เมื่อก่อนก็อยู่วัดพุทธชินราชแต่ตอนหลังอัญเชิญมานะครับหลายที่นะฮะสุดท้ายมาอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระประธานในพระอุโบสถ นะครับเป็นพระที่สดสดงดงามนะครับ ว่ากันว่าสร้างสมัยพญาลิไทยรุ่นเดียวกับ สมัยเดียวกับพระพุทธชินราชนั่นแหละนะครับแต่อยู่คนละวิหารนะครับตอนหลังก็อัญเชิญมาที่กรุงเทพ นะครับ เหรียญนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยองค์ไม่ใหญ่นะองค์เล็กนิดเดียวเวลาเรียกไม่เปลืองทองนะครับ เกจิชื่อดังอธิษฐานจิตอย่างเช่นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินท่านก็มี วัตถุมงคลท่านก็มีราคาแพงนะครับทุกคนต่างเล่นหากัน นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับ นะวัตถุมงคลก็มีราคาสูงนะครับแล้วก็ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย นะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับเป็นที่โด่งดังนะครับพวกสิงห์หลวงพ่อหอมนะฮะ หลวงพ่อสุขวัดโตโพไซทองหลวงปู่สุขเนี่ยท่านเป็นพระเกจิที่มาโด่งดังเอายุคยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเสกพระสุยี่สิบห้าศตวรรษเนื่องจาก ท่าน นะเป็นพระบ้านนอกต่างวัดท่านก็ให้นั่งข้างนอกนะครับในเต็นท์ข้างนอกส่วนพระที่ในเมืองดังๆนั้นก็ไปเสกอยู่ข้างในในวิหารปรากฏว่าฝนตก แล้วท่านไม่เปียกก็เลยเป็นชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ประวัติก็เป็นท่านเป็นอย่างนั้นนะวัตถุมงคลท่านก็มีราคาแพงนะครับ เป็นพระอีสานนะครับแต่ว่าสุดๆเลยนะฮะ นะครับ วัตถุมงคลแพงสุดๆนะครับ องค์ต่อมาก็หลวงพ่อสดวัดหางน้ำนะครับแล้วก็หลวงพ่อพิงวัดโบสถ์โกนธนูหลวงพ่อพิงเนี่ยก็เสกพิธีเดียวกันนะครับหลวงพ่อกวย วัด ที่วัดรัตนชัยวัดจีนนะครับปรากฏว่าหลวงพ่อกวยบอกว่าท่านเนี่ย มี ความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของคงกระพันนะครับแล้วก็วัตถุมงคลท่านนะครับที่โด่งดังก็คือพวกเหรียญมังตอนะครับปรากฏว่า ภรรยานะครับเอาไป ฟันสามีที่ใส่เหรียญบางตอปรากฏว่าไม่เข้านะครับผม จีองค์ต่อมาที่อธิษฐานจิตก็คือหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่วัตถุมงคลถ้ามีราคาแพงนะครับประสบการณ์เยอะมากนะครับเป็นพระ นะครับ ชื่อดังนะครับ ของเมืองสุพรรณนะครับองค์ต่อมาก็พระหลวงพ่อ หลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลนะครับวัตถุมงคลก็มีราคาสูงนะครับองค์ต่อมาก็หลวงพ่อ ขอวัดไผ่ลงงัว นะครับอีกองค์นึงก็คือหลวงพ่อตมะนะวัดวังวิเวการามท่านเป็น นะครับพระโพธิสัตว์ปรารถนาพุทธภูมินะครับเป็นพุทธเจ้าในอนาคตนะครับ องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีท่านเป็นอาจารย์หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณมหาท่านตั้งแต่เป็นคนตั้งแต่หลวงพ่ออิฐยังเป็นพระลูกวัดอยู่สุดท้าย นะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็อาสาสร้างวัดให้วัดจุฬามณีนะครับมาพัฒนาไปมากขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับปัจจุบันวัดก็ นะครับสวยสง่ามากมายนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองก็อีกองค์นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกก็พระอรหันต์นะครับผม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเซียนบอกว่าให้เก็บนะครับพระของหลวงพ่อพรหมต่อไปนะคตมีราคาแพงนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสน ครับขาดไม่ได้ก็หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับวัตถุมงคลท่าน มีราคาแพงหายากนะครับผมเนี่ยเปิดร้านมาปรากฏว่าลูกค้านะครับมาบอกให้เช่าเพราะว่าเคยล้มละลาย นะครับทำธุรกิจล้มละลายแล้วก็ บูชาหลวงพ่อกวยปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับนะตอนหลังแกก็เลยประหยัดมาไปไม่ค่อยใช้เงินยกเว้นเช่าพระนะ ก็มาเจอกันที่ร้านเช่าพระเนี่ยนะครับพระก็ยังเช่าอยู่แต่ว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆกินเหล้าสูบบุหรี่ก็ไม่เอาแล้วเลิกหมด นะครับอบายมุขเลิกหมดนะครับนี่คือ คุณงามความดีของวัตถุมงคลนะครับถ้าไม่มีวัตถุมงคลก็ไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ขนาดนี้นะครับ จากเมื่อก่อนนะครับ บริโภคแต่นะครับ อบายมุขตอนหลังก็ไม่เอาอีกแล้วนะครับหลวงพ่อจวนก็เป็นอีกองค์วัดเสนหลวงพ่อจวนเนี่ยวัตถุมงคลท่านมีไม่มีราคายังไม่มีราคาแพงนะครับราคายังไม่แพง นะครับแต่ว่า มีความมหัศจรรย์เยอะนะครับหลวงพ่อฤาษีนามบอกว่าไปเจอท่าน กายเนื้อนะครับบนพระจุฬามณีนะครับบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์นะครับ ท่านไปเจอกายเนื้อเลยส่วนหลวงพ่อฤาษีนำไปด้วย อธิตมานกายไปด้วยจิตนะฮะ องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับหลวง นะครับหลวงพ่อกวยบอกดังเรื่องหกพันหลวงพ่อเทียม วัดกษัตริย์ธิราชนะครับวัตถุมงคลท่านมีราคาแพงราคาสูงนะครับอีกองค์ก็หลวงปู่โตวัดประดู่จิมพี นะครับวัตถุท่านก็ราคาสูงมากนะวัตถุมงคลท่านหลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อมิ่งวัดกก หลวงพ่อทิมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพระผงสุภะเออพระผงพายมหาพูดเออพระผงพายกุมารไม่มหาพูดพระผงพายกุมารนะครับ เหรียญเสมาก็มีราคาแพงนะครับหลวงพ่อเกศวัดกอหลักอาจารย์นำแก้วจันทร์ สายเขาอ้อนะครับอาจารย์คงวัดบ้านสวน สายเขาอ้อหลวงพ่อสงฆ์ นะครับหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอย หลวงพ่อผางวัดโดรงคงคาคีรีเกตท่านเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นนะฮะภูริทัตเถระอาจารย์ถนอมวัดนางพญา หลวงพ่อทองวัดท่ามะปางหลวงพ่อชื่นวัดตำหนักเหนือหลวงพ่อบุญวัดวังมะนาวหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่อกาบวัดโกกาก หลวงพ่อเจริญ วัดทองนพคุณ หลวงพ่อชื่น วัดทุ่งข้าเสา หลวงพ่อสนิท วิทยาการวัดท่าโขง หลวงพ่อดำ วัดบำรุงธรรม หลวงพ่อผัน วัดราชเจริญ พระครูพุทธฉายาภิบาล วัดพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็อื่นองค์อื่นอีกนะฮะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้ารูปนะครับ นะครับ ใครชอบพระพิธีใหญ่ๆนะใช้ได้ดีเลยนะฮะ ข้างหลังเขียนว่าพระศรีศาสดา นวโลหะแก่เงินกลับเก่านะครับผม แก่เงินกลับเก่า รายการนี้ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ